ในวันที่ทั้งหุ้นและเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแรงและไปได้อย่างต่อเนื่องธีมการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหุ้นเล็กนะครับ แต่ผมไม่เล็กนะ วันนี้เรามาคุยกันว่ามีปัจจัยการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมสรุปให้แล้วรวมถึงไปเลือกกองทุนกันว่ากองไหนเด็ดฟังสั้นๆ กับ Phongthorn TV ครับ เรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งเดือนของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เหล่า Research Paper ก็เริ่มออกมาอย่างหนาแน่นแล้วนะครับ ก็มีแบบดีๆ บ้าง มีน้ำๆบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ Phongthorn TV จะเลือกมาให้เฉพาะที่มีสาระสำคัญนำไปปรับใช้กับการลงทุนได้ ตอนนี้ก็อ่านดูนะครับพบว่าประมาณ หนึ่ง ใน สิบ นะ จะต้องพูดถึงธีมนี้เป็นเรื่องสำคัญคือหุ้นขนาดเล็กนะครับสหรัฐก็ดูทรงจะไปได้ดีนะฮะ ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เงินเฟ้อชะลอลงตามเป้าประกาศออกมาก็ confirm ตามนั้น และดอกเบี้ยก็น่าจะลดได้ตามแผนไม่ สอง ก็ สาม ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่บอกว่าเฮ้ยเหมาะกับการลงทุนในการไปเลือกหุ้นไปลงทุนต่อ อะไรที่ถือมาแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เจ็ด นางฟ้าหรือว่า NASDAQ นะครับก็ถือต่อไปได้ หุ้นโลกก็ยังพอไปไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าจะซื้อเพิ่ม อยากจะซื้อกลุ่มที่ดูมี valuation ดี มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ก็ไม่พ้นหุ้น mid to small cap นะครับ วันนี้คุยกันตั้งแต่เรื่องของว่าปัจจัยการลงทุนเป็นอย่างไรนะครับ และไปเลือกกองทุนรวมกันว่ากองไหนแตกต่างยังไง และเพื่อนๆเหมาะกับแบบไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผม Phongthorn TV นะครับมี Line Official นะครับด้านซ้ายมือแล้วก็ Line Open Chat นะครับสามารถจะเลือกได้ว่าอยากจะคุยส่วนตัว อยากจะคุยเดี่ยวๆเนี่ยก็สามารถไปที่ Official แต่ถ้าจะคุยกับเพื่อนๆ ไปที่ Open Chat นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ วันนี้เป็น paper ของ บี เอ็น พี Paribas นะครับที่เพิ่มเข้ามาอยู่ใน Universe ของ paper ที่จะติดตามให้กับเพื่อนๆ ชาว Phongthorn TV นะครับจะมีอีก สองถึงสาม เจ้า รับรองได้เจอกันแน่ วันนี้คุยกันเรื่อง Viewpoint the Outlook of ยู เอส Small Cap ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมุมมองเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนจะไปดูปัจจัยแล้วก็กองทุนที่เราจะเลือกกันเนี่ยมาดูกันว่าหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่เขาว่ากันส่วนใหญ่เนี่ยมันคือขนาดไหนนะครับขนาดเล็กนะครับอยู่ด้านล่างก็ต้องบอกว่าประมาณ สามร้อย ถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเป็นหุ้นที่อเมริกาเนี่ยชื่ออาจจะแปลกๆนะครับแล้วไม่เป็นที่คุ้นหูสักเท่าไหร่ผมลองเอาไซส์มาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยให้ดูก็คือ ที ยู นะฮะไทยยูเนียนเนาะ เอ็ม เค Restaurant นะครับ Major แล้วก็คาราบาวกรุ๊ปประมาณหมื่นล้านถึง เจ็ดหมื่น ล้านนะครับถ้าบ้านเราก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วกำลังน่าเล่นนะแต่ถ้าเป็นขนาดกลางนะครับก็แต่ สองพัน จนถึง หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเป็นหุ้นสหรัฐก็น่าจะประมาณ Dropbox นะฮะหุ้นที่แบบว่าเอาเป็น file sharing เนาะ on cloud นะครับที่เพื่อนๆอาจจะใช้กันอยู่นะ Exact Science นะหุ้นตัวโปรดของทางคุณเคที่เลยนะครับทำ Biotech นะแล้วก็ Global E ที่เกี่ยวกับ e-commerce นะครับลอง search ดูได้ว่าเฮ้ยหุ้นที่เราลงทุนอยู่เนี่ยมันอยู่ mid to small cap หรือเปล่านะครับโอเค ไปดูปัจจัยกันเลยดีกว่านะครับถ้าดอกเบี้ยลดตามคาดนะครับหุ้นเล็กจะตอบได้ดีกว่าดัชนีโดยรวมนะครับด้านล่างเป็นภาพที่บอกว่าวันใดก็ตามนะที่คาดการณ์นะครับ expectation rise นะครับก็คือดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยนะครับหุ้นที่เป็นแบบหุ้นขนาดเล็กเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบทีเดียว เพราะว่ามีต้นทุนของการเงินที่ค่อนข้างเยอะกว่านะอาจจะมีสัดส่วนของหนี้ใน balance sheet ที่เยอะกว่าหุ้นขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นโดยรวมพอดอกเบี้ยจะขึ้น ต้นทุนสูงขึ้นก็ทำให้ valuation เนี่ยค่อนข้างกระทบมากกว่าในตรงกันข้ามนะครับในวันที่ตลาดกำลังจะคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะได้ลดเนี่ยจะอยู่ในเคสทางขวามือมากกว่าที่ ถ้าถ้าคาดว่าดอกเบี้ยจะลดหุ้นขนาดเล็กนะครับสีฟ้านะสีฟ้าน้ำทะเลนะฮะจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนะครับถามว่าความกังวลเงินเฟ้อเนี่ยเฮ้ยคุณพงษ์ดอกเบี้ยจะได้ลดจริงหรือเปล่าจะลดจำนวนน้อยครั้งหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาดอกเบี้ยสิบปีนะมีการปรับตัวขึ้นไป สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด จะแตะห้านะครับเพราะความกังวลเรื่องของที่คุณทรัมป์เนี่ยจะเข้ามาแบบดำเนินนโยบายแบบรุนแรงกระตุ้นกู้เงินนะครับแล้วก็กีดกันทางการค้าทำให้เงินเฟ้อดูจะร้อนแรงนะครับแต่ก็เข้าใจแหละว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนำพาไปสู่ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและก็นำพาไปสู่ต้นทุนทางการเงินของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กที่ดูจะเสียเปรียบกว่านะครับแต่บนพื้นหลังของเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้นะครับสามารถที่จะทำธุรกิจได้ดีขึ้นรายได้เยอะขึ้นกำไรสูงขึ้นก็น่าจะกลบนะผลกระทบด้านลบของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นไปได้นะครับอันนี้เรียกได้ว่าน่าจะสบายใจถ้าเงินเฟ้อขึ้นแต่เศรษฐกิจไม่มาเนี่ยสิน่าจะเป็นห่วงมากกว่าแต่คราวนี้ดูทรงเหมือนจะไปได้ดีนะครับปัจจัยที่สองนะตลาดหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับแต่บางกลุ่มเนี่ยยังอยู่ในระดับราคาที่ซื้อได้นะครับปัจจุบันนี้หุ้นเล็กนะครับ พี อี อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด เท่าแต่ถ้าเทียบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะรวมเจ็ดนางฟ้าตัวใหญ่ๆเข้ามาด้วยเนี่ยรวมๆกันประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับและถ้าเป็นเจ็ดนางฟ้าเพียวๆอยู่แถวๆเกือบสามสิบเท่าเรียกได้ว่าถ้าเทียบหุ้นเล็กกับหุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยถูกกว่ากันครึ่งๆเลยทีเดียวนะครับ on sale ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้านล่างนะเปรียบเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่นะครับกำลังค่อยๆฟื้นตัวละถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยค่อยๆลงได้ความคาดการณ์ดอกเบี้ยลงทำให้หุ้นขนาดเล็กเนี่ยดูทรงจะมีการประเมินมูลค่าที่เหมาะสมและก็ฟื้นตัวได้นะครับอันนี้เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆหวังว่าจะฟื้นขึ้นมาขนาดไหนแล้วเนี่ยจะแบบซื้อทันหรือเปล่าถ้าดูตามภาพของ บี เอ็น พี เรียกได้ว่ายังไปได้อีกพอสมควรเลยนะฮะไปดูกันต่อนะครับโอกาสเติบโตกำไรเป็นไงหุ้นถูกไม่ได้แปลว่าขึ้นนะครับปัจจัย macro top down ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกตัวเสมอไปก็ต้องไปดูที่อัตรากำไรการเติบโตนะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมีอัตรา earnings per share growth ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะฮะเปรียบเทียบกับหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โตกันแบบ สิบแปด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็มีนะฮะ มันกลายเป็นว่าตอนนี้ค่อนข้าง discount ค่อนข้าง on sale ถ้าเศรษฐกิจสามารถฟื้นตัวไปต่อได้เนี่ย หุ้นขนาดเล็กมีโอกาสที่จะได้รับผลดีทั้งหลายๆด้าน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยที่กำลังจะลดกับ valuation ที่ค่อนข้างจะถูก ส่งเสริมให้ตัว earnings เนี่ยสามารถเติบโตได้สูงถึง สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเข้าไม่ทันคาดหวังล่วงหน้าได้ไหมนะครับ ต่อไปอีก สามสิบห้าจุดเจ็ด และค่อยๆนะครับ normalize นะครับ เข้าปรับเข้าสู่ระดับค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าเพื่อนๆอุ๊ยไม่เชื่อหรอก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะเกินไปนะครับ แม่นักวิเคราะห์ก็มองไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าสามารถฟื้นกลับขึ้นมาในระดับที่เป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวผมว่าก็น่าจะเพียงพอในการเริ่มเข้าลงทุนในกลุ่มที่เป็น small cap หรือว่าแทนด้วย Russell สองพัน ตรงนี้นะฮะไปกันต่อนะครับ ช่องว่างระหว่างนางฟ้านะครับ และคนเดินดินเนี่ยคาดว่าจะค่อยๆแคบลงนะครับ ผม spot ให้ดูเฉพาะ คิว สอง ปี สองสี่ นะฮะ ที่เปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยว่าตอนนี้เส้นสีน้ำเงินนะครับ คือ Amazon Google Meta และก็ Nvidia นะครับ สี่นางฟ้าตัวบ บนๆเนี่ยมีการเติบโตของงบกำไรเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบแบบปีต่อปีนะครับและค่อยๆปรับตัวลดลงนะครับจนถึงช่วงประมาณ คิว สี่ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังนางฟ้ากำลังค่อยๆเขาก็ไม่ได้เติบโตแย่นะครับเพียงแต่ว่าฐานเขาใหญ่เติบโตมาอย่างรุนแรงในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อยๆชะลอตัวลงนะครับเหมือนกำลังจะ landing นะแบบว่ายังไม่จอดแต่ขอ landing นึงครับมองอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ Russell พันนะสีส้มนะครับหรือ Small cap ที่เป็น Russell สองพัน สีแดงนะครับก็ต้องบอกว่าค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้ ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับแปลว่า earnings เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับกลุ่มที่ขาดทุนหนักๆก็ขาดทุนค่อยๆน้อยลงกลุ่มที่กำไรดีแล้วก็กำไรมากขึ้นนะครับในกลุ่มขนาดที่เป็น Russell พันแล้วก็ สองพัน นะครับ The rest of เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือสีเขียวนะก็จะพบว่าค่อยๆดีขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นธีมนี้เพราะฉะนั้นหน้านี้ไม่ได้บอกว่าเฉพาะหุ้นเล็กจะมานะครับแต่หุ้นใดๆก็ตามที่ไม่ใช่เจ็ดนางฟ้ามีแนวโน้มจะค่อยๆมี earnings ที่ค่อยๆเติบโตฟื้นตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือปัจจัยที่สี่แต่ไม่นับรวมนะไม่นับรวมภาพข้างบนนะครับที่ผมสรุปมาให้จาก paper อื่นๆนะครับว่าทำไมหุ้น small cap หุ้น mid cap ถึงจะมีปัจจัยบวกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผลจากการ reshoring นะครับไม่ว่าจะเป็น hardware software industrial แล้วก็ material นะครับคุณทรัมป์เข้ามาดึงธุรกิจดึงเศรษฐกิจกลับประเทศนะครับเคยที่กระจายไปที่ globalization ไปที่จีนไปหาโรงงานถูกๆนะครับไปหาแรงงานราคาถูกแถวๆอาเซียนเนี่ยปรากฏว่าปัจจุบันนี้ขอดึงกลับมาที่สหรัฐก่อนนะครับทำให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่รออยู่แล้วเนี่ยนะครับจะได้รับประโยชน์เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับการ rebuild นะตัว infrastructure นะครับการดึงธุรกิจกลับมาเนี่ยก็น่าจะส่งผลดีกับกลุ่มนี้นะครับอันที่สองคือ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ Merger and Acquisition ครับการ take over ควบรวมกิจการจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นจากการก็ผ่อนปลนกฎเกณฑ์นะครับให้ทำดีลต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะครับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กที่มีเจ้าของนวัตกรรมนะครับที่สามารถมีโมเดลธุรกิจที่ดีเติบโตดีๆเนี่ยก็จะเป็นที่หมายตาของบริษัทขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาขยายธุรกิจแบบ inorganic ด้วยการซื้อกิจการหรือควบรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครือขนาดใหญ่นะครับปัจจัยที่สามคือนโยบายเศรษฐกิจของคุณทรัมป์เนี่ยกระตุ้นเรื่องของภาคเอกชนค่อนข้างมากนะครับเรียกได้ว่าจะ Great Again American First เนี่ยก็ต้องหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กรวมถึงตัวอื่นๆด้วยนะฮะขนาดใหญ่ก็จะได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกันนะครับและสุดท้ายคือการลดภาษีนิติบุคคลจากเดิมสมัยแรกลดยี่สิบแปดเหลือยี่สิบเอ็ดตอนนี้จะลดยี่สิบเอ็ดเหลือสิบห้านะฮะจะทำให้งบการเงินนะครับของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนะครับปรับตัวดีขึ้นได้เหมือนที่ทำได้สำเร็จแล้วนะครับในสมัยแรกของเขานั่นเองนะครับอันนี้คือปัจจัยพื้นฐานนะครับทั้งในแง่ของ bottom up และก็ top down นะครับแต่เรามาดูปัจจัยในเรื่องตลาดกันบ้างว่าทาง Franklin เขาเห็นว่าไงนะครับผมก็ไปหยิบจาก paper ของ small cap เช่นเดียวกันบอกว่าหลังจากพายุนะพายุวงเล็บก็คือความผันผวนนะครับหุ้นเล็กจะวิ่งได้ดีสามปีติดๆนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี สองพัน นะครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ตลาดหุ้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นหรือลงนะครับภายในวันเนี่ยมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีความผันผวนเขาก็นับไปนะสามร้อยหกสิบห้าวันเหลือวันที่สามารถซื้อขายได้เนี่ยประมาณสองร้อยบวกลบวันใช่ไหมฮะหักวันหยุดอะไรออกไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เอาวันเหล่านั้นเนี่ยมาวัดว่าผันผวนไหมผันผวนไหมนะครับถ้าผันผวนแบบนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับเช่นปี สองพัน เนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าในปีปีนั้นเนี่ยรวม Trading Day ทั้งหมดแล้วเนี่ยมีวันที่ปรับตัวมากหรือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ ห้า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหถือว่าผันผวนดีเลยนะนะครับวันปีต่อมาคือ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขน้อยๆเนี่ยแปลว่าปีปีนั้นน่ะตลาดไม่ค่อยผันผวนสักเท่าไหร่นะครับเฉลี่ยย้อนหลังประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะครับอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งเนี่ยนะฮะร้อยวันเนี่ยจะมีวันที่แบบผันผวนมากๆเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ สี่สิบสอง วัน ข้อสังเกตของทางแฟรงคินก็คือบอกว่าในช่วงเวลาใดก็ตามที่มีความผันผวนเยอะๆแบบนี้นะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ห้าสิบสี่ เนี่ยช่วง สาม ปีหลังจากนั้นหลังจากที่เริ่มสงบนะครับหุ้นเล็กจะกลับมาวิ่งได้ ช่วงนี้ให้ถึง สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงก่อนหน้านี้คือเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ถึงสองพันหก ให้ สิบสามจุดหก และตอนนี้คืออะไรฮะข่าวดีก็คือตลาดเริ่มนิ่งนะฮะ ตลาดเริ่มนิ่งแล้วฮะแปลว่า สาม ปีจากตรงนี้ถ้าดูตามสถิติเนาะถ้าตลาดไม่กลับมาผันผวนนะครับเฟดลดดอกเบี้ยเรื่อยๆเงินเฟ้อลดได้เรื่อยๆเนี่ยเศรษฐกิจเติบโตได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นไปได้ว่าหุ้นเล็กจะสามารถกลับมาสร้างผลตอบแทนที่ดีเฉลี่ยเฉลี่ยใน สาม ปีข้างหน้าได้นะครับคำถามก็คือว่าแล้วในสหรัฐอย่างเดียวหรือเปล่านะครับหุ้นเล็กนอกสหรัฐพอจะ work ไหมนะครับผมเอาแอบเอา paper ของ Amundi มาคุยกันว่าเฮ้ยหุ้นนอก ยู เอส นะครับเช่นยุโรปก็มีปัจจัยที่คล้ายๆกันนะครับยกตัวอย่างอยู่ด้านล่างเลยก็คือเงินเฟ้อนะครับลดลงทั่วโลกนะครับและเงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยก็ลดลงเร็วมากกว่าตลาดสหรัฐซะด้วยนะครับเพราะเงินเฟ้อลดลงแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็ลดลงได้ต้นทุนการเงินต่ำลงเนี่ยทางยุโรปดูทรงแล้วน่าจะมีปัจจัยบวกมากกว่าหุ้นเล็กในสหรัฐซะด้วยซ้ำนะครับอันที่สองก็คือว่าดูทรงแล้วเนี่ยความแข็งแรงในเรื่องของการบริโภคในท้องที่ในประเทศเนี่ยน่าจะดีนะครับสามารถให้ตัวธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วสามารถเติบโตได้นะครับ compelling valuation ราคาถูกนะครับต้องบอกว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กในยุโรปเนี่ยถือว่าถูกแสนถูกนะครับมี upside potential story คล้ายๆกับหุ้นสหรัฐนะครับมาถึงจุดนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆพอจะได้ไอเดียแหละว่าการลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมีปัจจัยลมใต้ปีกอยู่พอสมควรนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของอะไรฮะนโยบายของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับที่จะกีดกันข้างนอกพัฒนาข้างในดึงธุรกิจกลับมาสหรัฐให้มากที่สุดนะครับรวมถึงว่าจะมีการลดภาษีนิติบุคคลด้วยการลดดอกเบี้ยของเฟดการชะลอลงของเงินเฟ้อก็สนับสนุนให้ valuation ดูน่าสนใจน่าลงทุนมากโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมา earning ค่อนข้างมีความแบบว่าแพ้หุ้นขนาดใหญ่อยู่พอสมควรถึงปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะกลับมาฟื้นได้และสุดท้ายคือปัจจัยเรื่องความผันผวนที่ทางแฟรงคินวิเคราะห์ให้เราเนี่ยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดเริ่มสงบหุ้นขนาดเล็กน่าจะกลับมา perform ได้นะครับถึงจุดนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะบอกผมพูดเร็วจังนะครับสามารถย้อนกลับไปฟังอ๋อไม่ใช่สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะมองหาโอกาสการลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะหุ้นในสหรัฐนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับแล้วลงทุนอะไรกองไหนดีนะครับแน่นอน Phongthorn TV ต้องมีเฉลยมาอยู่แล้วนะครับก็มองไปในตลาดอุตสาหกรรมการลงทุนในไทยนะครับบลจ.ต่างๆก็เก่งนะครับสามารถที่จะเลือกกองทุนที่เป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมาให้เราลงทุนได้แบบว่าอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะฮะด้านบนจะเป็นชื่อกองทุนนะครับเอ่อ Asset Plus ยู เอส Small Cap นะครับ เอ บี เอ จี เอส นะครับของ Aberdeen เค เอฟ กรุงศรีก็มานะครับ เอส ซี บี มี สอง กอง Passive กับ Active นะแล้วก็เอ่อ Tisco ยู เอส Small Cap ก็มา Principal ยู เอส อี คิว ที่เรารู้จักกันดีนะครับเราไปดูเป็นเบื้องต้นว่าเขาไปลงทุนในอะไรแล้วเขาวัดผลกันยังไงนะครับ ผมจะแบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น Active นะนะฮะแบ่งกันตรงนี้เลยนะฮะ Active อยู่ทางซ้ายนะครับ Passive อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ Virtus Aberdeen Schroder Ganahan นะครับ แล้วก็มี Russell สอง อันที่เป็นทั้งพันและก็ สองพัน ผมว่าน่าจะเพียงพอให้เราสามารถเลือกสะท้อนไอเดียการลงทุนของเราได้นะครับ สไตล์ Active เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแบบ bottom up นะ เพราะว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยปกติถ้าไม่สาดกระจายไปเลย ก็ต้องเลือกเป็นตัวตัว สี่สิบ ห้าสิบ ตัว แปดสิบ ตัวก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เป็นเน้นการดูว่าบริษัทเหล่านี้จะมีโอกาสที่จะศักยภาพในการพลิกฟื้นมาเป็นกำไร หรือเติบโตกำไรหรือเป็นที่เป้าหมายในการทำ deal เอ็ม แอนด์ เอ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี สอง สไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่ benchmark นะครับจะมีความคล้ายกันก็คือตัวเป็น Russell สองพัน แล้วก็ Russell สองพันห้าร้อย หรือไม่ก็เป็น Russell Growth อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าจะดูก็คือว่าใน detail นะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะมีไส้ในให้ดูเป็น Fund Fact Sheet นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดูเป็นภาพรวมๆก่อนว่าเออแน่นอนก็ bottom up นะครับ ตรงนี้จะมีเด่นหน่อยหนึ่งตรงที่ของ เอส ซี บี เนี่ยจะเน้นเป็นหุ้นสาย tech เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็แน่นอนนะ เดี๋ยวผลตอบแทนก็คงคาดเดาไม่ยากว่าน่าจะโดดเด่นกว่าเพื่อนแน่ๆนะครับดู Capital Growth นะครับอ่านี่ก็ดูแบบ สองพันห้าร้อย laggard ก็มี สองพันห้าร้อย ก็มีนะฮะ หรือว่าเป็น combination ระหว่าง growth กับ income ก็มีนะฮะ หุ้นขนาดเล็กจะคาดหวัง income กับเขาได้เชียวหรือนะฮะ provide strong long term นะครับ result by risk investing focus portfolio small cap อันนี้ก็เป็น general description ของกองทุน master fund ทั้งหลายแหละนะครับ ไปดูกันต่อครับกับ holding นะ อันนี้เริ่มมีข้อสังเกตนะครับ แน่นอนว่ากองที่เป็นลักษณะของ passive ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีลักษณะของการกระจายตัวลงทุนนะฮะ Russell สองพัน ก็จัดไปประมาณ สองพัน ตัว Russell พัน ก็อีกพันตัวนะครับ ต้องอธิบายนิดนึงว่า Russell เนี่ยจะมีหุ้นทั้งหมดอยู่ในดัชนีประมาณ สามพัน ตัวนะครับเขาจะแบ่งเป็น สอง ส่วนที่ไม่ได้ overlap ไม่ได้ซ้อนทับกันนะนะครับ ถ้าเป็น Russell พันเนี่ยจะอยู่ด้านบนเป็นพันตัวบนสุดนับลงมานะฮะ และ Russell สองพัน ก็คือ สองพัน ตัวนับจากด้านล่างนะครับ ไม่ได้ซ้อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามันแตกต่างกันยังไง Russell พันส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่นับมาจากด้านบนเนาะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่ามี cash flow มีงบการเงินที่แข็งแรงกว่า มีกำไรเป็นส่วนใหญ่แล้วนะฮะ แต่ถ้า Russell สองพันเนี่ยก็นับมาจากด้านล่าง ก็เป็นตัวที่อาจจะยังปริมปริมนะ มีธุรกิจที่ดีแต่ยังมีหนี้สูงอยู่ ยังไม่กำไรซะทีเดียวนะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจเกิดใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในรัสเซลสองพันนะครับ เพราะฉะนั้นความจี๊ดจะต่างกันพอสมควรนะครับ ถ้าอยากไปจี๊ดมากนะครับ เพื่อนๆก็ตอบว่า Russell สองพัน นะครับ แต่ถ้าอยากไปจี๊ดแต่ว่าขอตัวบนๆหน่อยก็เป็น Russell พันนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าแล้วมันซ้อนทับกับกลุ่มที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังไงนะครับ ก็คือ Russell พันเนาะที่เป็นพันตัวบนเนี่ยครึ่งหนึ่งนะก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ และอีก ห้าร้อย ตัวที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ใน Russell พันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเพื่อนๆบอกว่าอยากจะลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่รู้สึกมันกระจุกตัวใน เจ็ด นางฟ้าเนี่ยก็สามารถเลือก Russell พันได้ เพื่อนๆก็จะได้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในนั้นไปด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ ทับกันแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เรื่องของดัชนีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลองเลือกกันดูว่าชอบซิ่งเบอร์ไหนนะครับ มาดูทางฝั่งขวามือกันบ้างกลุ่มที่เป็น Active นะ ข้อสังเกตก็คือผมบอกว่าเฮ้ยมันมีอยู่กองหนึ่งนะที่ลงทุนแค่ ยี่สิบ ตัวนะครับ ยี่สิบ ตัวไม่ว่านะครับ แต่ถ้า ยี่สิบ แต่ถ้าจะเลือกน้อยตัวขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ขึ้นไปน่าจะ work กว่านะ อย่างกองของ Talis เนาะ Mega สิบทั้งหลายแหละเนี่ยผมว่าโอเค เพราะว่าหุ้นเขาเป็นตัวขนาดใหญ่ เราพอจะไว้ใจได้ความผันผวนอาจจะต่ำกว่า แต่ถ้าเป็น ยี่สิบ ตัว แล้วยังเป็น small cap เนี่ยผมว่าอาจจะให้คะแนนต่ำลงไปนิดนึง เพราะว่าความผันผวนเนี่ยจะสูงมากๆนะครับลงทุนในหุ้นขนาดเล็กเนี่ยขอกระจายตัวไว้ก่อนดีกว่า ถ้าไม่ได้กระจายเยอะไปเลย ก็ขอเป็นการ selection active ที่มีจำนวนหุ้นเยอะนิดนึงนะฮะ อย่าง แปดสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับ ก็กลุ่มกลางๆเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ด้านล่างเป็น front end นะ total expense แล้วก็ master fund fee นะครับ ถ้าแสงจ้าเกินไปเนี่ยผมไฮไลท์เป็นสีเขียวให้แล้วว่ากองไหนดูทรงจะถูกนะฮะในเชิงของค่า fee ทั้งหลายแหล่นะครับ master fund fee ก็ต้องเพิ่มเติมนิดนึงว่าอาจจะสูงหรือต่ำกว่านี้นะครับ ต้องไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ อาร์ เอ็ม นะฮะที่ขายกองทุนรวมให้กับท่านอีกทีหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดเท่าไหร่ผมก็หยิบมาจากตัว Fund Fact Sheet ที่เป็น Master Fund นะครับ ไปกันต่อนะครับ ผลตอบแทนนะฮะแน่นอนนะครับที่มาดีเลยในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็ต้องเป็น ยู เอส เอส เอ็ม ของ เอส ซี บี นะฮะตรงนี้เรียกว่า ยี่สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ถามว่าเพราะอะไรเขาเป็น small cap ที่เน้นไปที่สาย tech ด้านบนนะเทคโนโลยี service นะครับ Internet Consumer แล้วก็ Business Service กลุ่มนี้มาเต็มๆนะฮะด้านล่างนะครับบอกว่าเป็นอะไรฮะมีอะไรอีก สิบห้าจุดเจ็ด นะครับเป็นของกลางนาฮันเหมือนกัน ต้องเรียกได้ว่าค่ายนี้เลือก small cap mid cap ได้ค่อนข้างดี แล้วก็สุ่มกลุ่มสายเติบโตเนี่ยถือว่าพารามิเตอร์ที่เขาเลือกมา พี อี อี พี เอส นะครับ Long term debt to equity นี่ก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ เดี๋ยวเราดูกันในรายละเอียดได้นะครับ ด้านขวามือนะจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น passive เนี่ยผลตอบแทนที่ดีกว่าคือ Russell พันนะตัวที่มี quality สูงกว่า Russell สองพัน ในช่วงที่ผ่านมาดอกเบี้ยมีความผันผวนเนาะเป็นไปได้ว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะถูกทำลายในด้านลบนะเรื่องของต้นทุนการเงินที่สูงขึ้น และมีความไม่แน่นอนมากพอสมควร เพราะฉะนั้น Russell พันช่วงที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า Russell สองพัน นะครับแต่ว่าตัวจี๊ดก็ไม่ได้จะแย่นะบวก สิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์นะครับกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีความหวังสูงสุดแหละนะครับดูทรงดีแต่ยังขึ้นไม่เยอะนะถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าลงทุนนะครับแหมลองพิจารณาปัจจัยข้างต้นที่ผมเล่าให้ฟังได้นะครับถ้า สาม ปีย้อนหลังนะครับถามว่าทำไมถึงติดลบกันจังเลยนะครับก็บอกว่ารวมในส่วนที่ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยขึ้นแบบชันเป็นหน้าผานะ ศูนย์จุดสองห้า ไป ห้าจุดห้า นะครับช่วงนั้นหุ้นเล็กก็หุ้น growth หุ้น tech ก็พากันลงไปเยอะพอสมควรนะครับด้านล่างบอกว่าเป็นอะไรครับ hedging นะอันนี้ผมว่าไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เท่าที่ดูไส้ในมาให้ก็ hedging ประมาณเดียวกันแต่มีกองหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมานะครับคือ ยู เอส เอส เอ็ม ปัจจุบันนี้ไม่แสดงสถานะ hedging นะครับอาจจะแบบตามดุลพินิจที่ค่อนข้างมีความเอ่อ aggressive อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าถ้าคุณพงธรจะเลือกเนี่ยเลือกเป็นกองไหนดีนะครับผมก็เลือกให้เลยเนาะนะครับในยุคปัจจุบันนะครับผมคิดว่าการลงทุนในหุ้น ในหุ้นขนาดเล็กเนี่ยน่าจะมีปัจจัยที่สนับสนุนพอสมควร แต่ลองเลือกเป็น สอง สไตล์นะครับว่าชอบแบบ Active หรือชอบแบบ Passive นะครับถ้าเป็น Passive เนี่ยผมให้ทั้ง สอง กองได้เลยนะครับ ชอบ passive แบบว่าเอ้ยขอชัวร์ๆหน่อยขอหุ้น quality หน่อยเพราะดูทรงแล้วตัวดอกเบี้ยอาจจะยังไม่แน่นอนเงินเฟ้อไม่แน่นอนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกเป็น Russell พันน่าจะดีกว่านะครับแต่บอกว่าจุดนี้เนี่ยตัวอื่นๆมีเยอะแล้วตัวคุณภาพ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีเยอะแล้วเนี่ยอยากจะขอส่วนนี้เป็นส่วน Satellite ที่เล็กที่สุดที่จี๊ดที่สุดเลยเนี่ยผมว่า Russell สองพัน ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถลงทุนได้ด้วยปัจจัยสนับสนุนเดียวกันนะครับแต่ฝั่งที่เป็น Active นะครับฝั่งที่เป็น Active ก็ต้องยอมรับว่าต้องให้ เอส ซี บี ยู เอส เอส เอ็ม นะครับเพราะว่าผลตอบแทนค่อนข้างดีแล้วก็เน้นถูกกลุ่มนะครับรวมถึงว่าฉบับที่เขาไปเลือกหุ้นมาเนี่ยเป็นสาย growth นะเป็นสาย growth นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอ้ยเป็น Russell สองพัน สองพันห้าร้อย ก็จริงแต่ว่าเลือกเฉพาะกลุ่มที่เป็น sector growth เข้ามานะครับ growth ยู เอส เอส เอ็ม เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีมีทั้งคุณภาพและก็มีโอกาสเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยพิจารณาว่า สาม กองนี้สามารถเลือกลงทุนได้นะครับไปดูไส้ในเพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยนะครับ Principal ยู เอส อี คิว นะครับอันนี้แน่นอน Russell พันนะครับหุ้นจะใหญ่หน่อยมีสัดส่วนหุ้นที่กำไรแล้วเข้ามาแล้วเยอะกว่านะครับแน่นอนนะฮะกลุ่มนี้นะเจ็ดนางฟ้าก็ได้ไปด้วย Apple Microsoft Nvidia นะครับถือประมาณพันตัวเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไล่หายไปแบบรวดเร็วนะตัวล่างๆนี่เหลือประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับกระจายกันค่อนข้างมากเทสลานะอยู่ข้างล่าง หนึ่งจุดสามเจ็ด นะฮะรวบมาให้หมดนะครับค่าธรรมเนียมต่ำตามคาดนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับที่เหลือก็กระจายกระจายกันไปนะฮะ หนึ่งพัน กว่าตัวนะครับไปดูผลตอบแทนตั้งแต่ Since Inception นะครับตกปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าถือว่าโอเคไหมนะครับสิบปีประมาณ สิบสองจุดสาม ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะห้าปี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะโอ้หุ้นเล็กนี่วิ่งดีจริงๆเลยนะแล้ว Russell สองพัน นะครับหน้าตาเป็นไงบอกว่า Russell สองพัน เนี่ยสายซิ่งหน่อยอยากเลือกหุ้นที่มีโอกาสฟื้นตัวนะครับมี ดี วี เอ็ม เอ เยอะๆเนี่ยก็ต้องไป สองพัน ตัวล่างนะครับจะเห็นว่าการเบรกลงมาแล้วเนี่ยถือประมาณ สองพัน ตัวนะปรากฏว่าแต่ละตัวเนี่ยกระจายแบบสุดๆนะไม่มีเจ็ดนางฟ้าไม่มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แน่นอนนะครับปรับลงมาเป็นหุ้นหน้าตาแปลกๆเพื่อนๆอยากลองเลือกหุ้นเนี่ยสามารถเลือกจากกลุ่มนี้นะครับเป็นถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนเนี่ยผมว่าลองไปดูหุ้นบางตัวนะครับใน Top สิบ Holding เขาก็ได้ว่าเฮ้ยเรามีความคุ้นๆไหมมีความเชื่อว่ามันจะเติบโตหรือเปล่านะครับจะได้เลือกลงทุนได้อย่างถูกจริตนะฮะค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เพราะมีเรื่องของสภาพคล่องที่อาจจะไม่แบบว่าสูงเท่ากลุ่มที่เป็น Russell พันนะครับลงได้ทั้งคู่สองตัวนี้นะครับไปดูกันต่อกับ เอส ซี บี ยู เอส เอส เอ็ม นะครับก็ต้องบอกว่าลงสี่สิบตัวนะฮะที่แบบว่าจังๆนะครับแต่อยากให้ตรงนี้นึงว่าหุ้นที่เขาเลือกมาเนี่ยค่อนข้างมีเขาเรียกพารามิเตอร์เรื่องของงบการเงินที่ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการเติบโตสูงกว่าดัชนีพอสมควรนะฮะก็แน่นอนก็เป็นการคาดการณ์นะต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า forward พี อี ถือว่าแพงก็จริงแต่ไม่ได้แพงกว่ากันมากนะครับ long term debt to capital สัดส่วนหนี้ไม่ได้สูงกว่าดัชนีโดยรวมนะครับแล้วก็เรื่องของ price to book ต่ำกว่า dividend yield ต่ำกว่าแน่นอนอันนี้ไม่ได้หวังจากหุ้น small cap สักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่ากระจายตัวแบบนี้นะฮะและผลตอบแทนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ since inception ตั้งแต่จัดตั้งเนี่ยสูงกว่าเกือบสามเท่านะครับก็ยอมรับให้เขาไปนะครับในแต่ละปีก็บวกต่อเนื่องมาได้เป็นอย่างดีนะครับเน้นงบแข็งๆจะโฟกัสแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็มาจากกลุ่มที่เป็น growth ของ Russell ซะด้วยนะครับก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับการถือไปยาวๆนะครับไปดูอีกกองหนึ่งของเอ่อ Asset Plus นะครับต้องบอกของ Virtus เนี่ยหุ้นเล็กนะครับแล้วก็จุกตัวเพียงแค่ ยี่สิบ ตัว ผมคิดว่าอาจจะเสียวไปนิดนึงนะสำหรับนะครับมีการกระจุกตัวในหุ้นขนาดเล็กนะและผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับไปกันต่อกันที่ ที ยู เอ็ม ยู เอส นะครับเป็นหุ้นขนาดเล็กเช่นเดียวกันค่ายเดียวกันกับ เอส ซี บี ยู เอส เอส เอ็ม เลยนะฮะแต่ว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นอีกกองหนึ่งนะครับก็คือเป็นหุ้นขนาดเล็กเลยนะครับแล้วก็พารามิเตอร์ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับการดู earning growth นะครับอาจจะไม่ซิ่งเท่าเพราะว่าหุ้นขนาดเล็กบางตัวอาจจะแบบว่าดูแล้วยังปริ่มๆอยู่นะฮะแต่ที่เหลือก็ถือว่าใช้ได้หนี้สูงกว่านะหนี้สูงกว่านะเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยว่า market cap นะ median นะครับ weighted average นะครับของกองแรกเนี่ยจะสูงกว่าอยู่พอสมควรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย นะ เจ็ดพันหกร้อย นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดดูกองที่เป็น small cap จริงๆของการอาหารเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน นะก็ไซส์ก็เล็กลงมานิดนึงนะครับผลตอบแทนย้อนหลังก็ถือว่าใช้ได้ since inception นะครับประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถามว่าทำไมกองนี้ของการอาหารเนี่ยดูทรงแล้วจะปริ่มๆกว่านะครับก็ต้องบอกว่าเขาเลือกลงทุนในกลุ่มที่ไม่ต้องมีผลตอบแทนย้อนหลังไม่ต้องมี track record ที่ดีก็ได้นะนะครับบริษัทอาจจะขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องก็สามารถเลือกลงทุนได้เช่นเดียวกันนะเรียกว่าแอบมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ upside ที่สูงกว่านะฮะเป็นของเป็นของขวัญติดปลายนวมมาเมื่อเทียบกับของการอาหารกองแรกนะครับ เค เอฟ นะครับของกรุงศรีนะครับของชโรเดอร์เนี่ยคือบอกว่าเป็น international นะครับก็มีการผสมหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กของตลาดประเทศอื่นเข้ามาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน ยู เอส เกือบจะทั้งหมดแหละพอเราไปดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยก็จะพบว่าค่อนข้างแพ้ตลาดอยู่พอสมควรนะครับสิบปีเนี่ยถือว่าถือว่าให้ผลตอบแทนน้อยกว่าดัชนีและก็ตัวเปรียบเทียบอยู่พอสมควรนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นสหรัฐค่อนข้างวิ่งขึ้นมาเยอะการที่แบบลงมีบางส่วนไปเผลอกระจายลงทุนใน international ด้วยเนี่ยอาจจะทำให้แพ้ benchmark หรือแพ้กองอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องปัจจัยการลงทุนในสหรัฐเป็นหลักผมว่าเลือกลงทุนในหุ้นสหรัฐตรงๆน่าจะดีกว่านะครับสุดท้ายนะครับของ Aberdeen นะครับ เอ บี เอ จี เอส นะครับต้องเรียกได้ว่าไม่ได้มีความผิดอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่โดดเด่นเท่านะครับมีการกระจายตัว ห้าสิบเอ็ด ตัวก็ถือว่าโอเคลงทุนได้นะครับใครถือมาสามารถถือต่อไปได้นะครับแต่ว่านิดนึงก็คือว่าแน่นอนละเมื่อเปรียบเทียบกับดัชนีแล้วการลงทุนในแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะกว่าดัชนีเนาะแล้วก็การ weight sector ในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เน้นที่กลุ่มเทคโนโลยีสูงมากก็ผลตอบแทนจะสู้กองที่เป็น เอส ซี บี ยู เอส เอส เอ็ม ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นภาพรวมโดยสรุปสำหรับการลงทุนในทั้งปัจจัยของหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่กำลังจะมาส่งผลดีในปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ปีข้างหน้านี้นะครับประกอบกับกองทุนรวมที่ผมคัดเลือกมาให้ว่าถ้าอยากจะเลือกลงทุนเนี่ยจะเป็นสาย passive ก็ลงได้ทั้งสองกองนะครับ Russell พัน Russell สองพัน ตามที่สะดวกหรือว่าถ้าเป็นสาย Active เนี่ยก็เลือกของกลานาฮาน ยู เอส เอส เอ็ม น่าจะเหมาะสมก็เป็นอีกหนึ่งธีมการลงทุนที่น่าสนใจในปีนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยลงทุนหุ้นใหญ่ต่อดีกว่าหุ้นเล็กเดี๋ยวมันก็ไม่มาเหมือนเดิมเจ็บใจมาหลายปีแล้วอย่างนี้หรือเปล่านะฮะก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับความเห็นการลงทุนมีประโยชน์เสมอนะครับนี่สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ